<laughs> ผมว่าผมไม่ได้เล่นเกมนี้อยู่นานมากเลยนะฮะลืมไปหมดแล้วว่ามันต้องเล่นยังไงนะฮะ ที่ไหนแล้ววะ <gasps> นิ่งไว้ มันไม่รู้หรอกว่ามึงมาไหนเฮียโอ้ หมา my god วิ่งก็ได้วะวิ่งก็ได้วะวิ่งก็ได้มาวิ่งแล้วโอ้ นี่จุกจุก master ไงล่ะเฮ้ยกัดไปโดนกูหรอกรอบที่แล้วกัดไปโดนกูรอบนี้อย่าหวังเลยต้องเป็น the same time the same place the same the same thing the same result ไอ้เหี้ยเอ้ย ว้ายตายห่าแล้วขอหนีเข้าห้องก่อน กูจะรอดจากตรงนี้ไปยังไงเนี่ย หลุดพ้นหลุดพ้นทางแห่งการหลุดพ้นทางแห่งการหลุดพ้นคือการเนียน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 เนียนอยู่ยังเนียนอยู่ ยังเนียนอยู่ได้อยู่อ่าหลุดพ้นหลุดพ้นหลุดพ้นอย่ากระโจนใส่อย่าโอ้ทางตันทางตันใจเย็นเดินไปเดินไปยังรอดอยู่แหละยังรอดได้อยู่เสียงเดินมาจากไหนวะ กูรู้แล้วรู้เลยอ่ะโอ้ my god fuck อย่าแค่แค่ตรงนู้นกูก็ลำบากเต็มทนแล้วโอ้โห อ่าเอ้ย ว้ายมึงมาสองเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูที่นั่งประธานาธิบดีนะเว้ยที่นั่งประธานาธิบดีนะเว้ยเฮ้ยแม่งไม่สนใจ <laughs> อ้า help me oh my god dude โอ้ยมาวินมึงยังอยู่อีกเหรอ <laughs> มันยังเดินตามอยู่ my god เฮ้ยสีเขียวสีเขียวแบบนี้พี่ชอบ สุดยอดไปเลยสิ่งเดินอะไรวะกล่องกล่องอะไรอ่ะมึงเอากล่องให้กูทำไมตอนนี้เนี่ยโอ้โห report อะไรวะอย่าพึ่งโอ้โหคำบงคำใบ้ตอนนี้เนี่ยนะมันเป็นห้องอะไรวะเนี่ยไว้ถ่ายหนังโป๊เหรอเฮ้ยเห็นตัวเองในกระจกหยุดอยู่ตรงนั้นคุณผู้ต้องสงสัยคุณมาทำอะไรที่สถานีตำรวจแห่งนี้ว่าแต่คุณหน้าตาดีพอควรเลยนะคุณชื่ออะไรครับ ไอสัตว์กล่องนี่มันเพชรมันหายเหรอเฮ้ยอย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่ามันคือสิ่งที่ผมกำลังคิดอยู่อย่าบอกนะอย่าบอกนะงั้นก็ไม่ต้องมีใครบอกทั้งนั้นไปแล้วเว้ยอย่าอย่าไม่อย่าโอ้โห ชื่นใจเลยมึงเออไม่มียาด้วยสิชิบชิบหายของจริงอะจุดเนี้ย ว้ายอันเนี้ยชิบหายของจริงอันเนี้ยชิบหายของจริงอันเนี้ยชิบหายของจริง มึงจะเข้ามาห้องไหนกูไม่มียาแล้วนะเว้ยกู โอ้ยตกใจเงาตัวเองโอ้โทรศัพท์เรียกคนมาช่วยตำรวจตำรวจช่วยผมด้วยอ๋อกูเป็นตำรวจกูลืมไปเว้ย เพชร รวมกับสิ่งนี้เพื่อเปิดออกมาเป็น อหย่างวะ ตาตำรวจโหภาคภูมิใจในเอกราช อะไรวะเนี่ย ยู เอส บี ลีออนมันมันไม่ใช่เวลาเว้ย จริงๆนะ <laughs> ยู เอส บี ผมต้องไปชั้นสองว่ะ ไปเปิด พี ซี พี ซี พี ซี ผม <gasps> โอ้ บิ๊กบัม ทำเหล็กทำเหล็ก <laughs> ยิงแมง อุ้ย The fuck ทำไมคุณ ว้ายล้อเล่นล้อเล่น โอ้ยเย้ยมันยังอยู่ ไปยังไงดีเนี่ย อุ้ยเฮียบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว อยู่ข้างบนหัวกูเนี่ย ไอ้กู กัดกู กูตายแล้วนะโอ้โห เป็นไปไม่ได้ที่กูจะไม่ตาย แต่กูก็ไม่ตายว่ะ โอ้โห แต่อันเนี้ยถ้ากูโดนไปกูก็ตายแล้วแหละ มันไม่คิดจะไปไหนเลยหรอผมคิดว่าถ้าผมจุกเข้าไป มันจะได้ไหม หลบไป หลบไป โอ้ดมรักแร้ไปทีหนึ่งไอสัตว์เอ้ย ไม่ตายด้วย ไงล่ะ ผลของความบ้าบิน เดี๋ยว เปิดแมปแป๊บ library ไป library เหรอ ไม่ใช่ ใช่ ถูกต้อง พูดอะไรของกูเนี่ย กูเนี่ย โอ้โห น้องเอ้ย น้องไม่เหนื่อยเหรอ ที่ตามหาพี่มาทั้งชีวิตเนี่ย จริงๆน้องน่าจะไปหาคนที่ดีกว่าพี่นะ เชื่อว่าคนที่ดีกว่าพี่เนี่ยมีเยอะแยะ น้องอย่าเสียเวลาอยู่จมปักหลักอยู่กับพี่เลย พี่ว่าพี่ไม่ดีพอสำหรับน้องนะ จริงๆแล้วอะชิบหายห้องนี้มันมีอะไรวะ ไม่นะ ไม่นะ ห้องนี้ใช่ไหมวะ กูเตรียม shotgun ก่อน มันตายหมดแล้วใช่ไหมอือหือกูคุยกับใคร นี่เสียบไฟแล้วเปิดเครื่องตัว เปิดไปแล้วได้อะไร Lightning Hawk ว้าวคืออย่างวะ เฮ้ย เฮ้ย สิ่งนี้มีประโยชน์ โอ้โห กินได้กินดี ได้ไปหอนาฬิกาปะใช่ ผมยังไม่ได้ไปหอนาฬิกา ไม่รู้มันไปได้ไหม แต่เดี๋ยวผมจะลองดู ซึ่งมันไปยังไงวะเนี่ย ชิบหายเอ้ย